จะตัวไหม
กินมาของเซเว่น
ก็มากระลองอ่ะ เหมือนเนี่ย โรงอาหาร เอาไปอีกเอาไปอีก ไก่อีกคำหนึ่งโตๆแล้วค่อยเอาความสุดท้ายให้กู
ห้าสิบบาทมึงเอาแค่นั้นเหรอ
แล้วที่เหลือของมือเลยนะ
อยากลองชิมเหรอ ได้ พอแล้วกัน
เฮ้ย
ไม่เหมือนกัน
จริงเหรอ
อันนี้เปรี้ยวกว่านี้หน่อย อันนี้หวานกว่า
เอาของมือละ ของมือออกชีสกว่าแค่นั้นอ่ะ
อืมก็มันเป็นครีมชีสอ่ะ
เหลือใคร
ไม่เหลือแล้วกินเลยเอาให้หมด
เพราะเพื่อนเราไปไหน
ห้าสิบบาทเราให้คุ้มกินเข้าไปเลยกูคุ้มแล้ว
อร่อยนะ
ก็โรงอาหารบ้านเราอ่ะ
ตรงเนี้ย ตรงเนี้ยไม่ไม่ ไม่ไม่
อาหารอร่อยกว่า
ไม่ลงอาหารไม่ลงอาหาร
มันตะหลิ่มโรงอาหาร
มันจะเป็นครีมเยอะอะ
เหมือนแล้วต้องเอาไปแช่ให้ฉันในคิกอ๋อต้องเอาไปแช่สหกรณ์ ที่จริงเราซื้อมากระบังที่นี่มาใส่ในนี้ได้ปะ
มามามา
มาไหนอ๋อ
คอมเมนต์มีรสชาติแบบนี้แหละ